โอ้ยเหี้ยกล้ามเป็นมัดด้วย
อาจารย์อยู่ไหมเนี่ย
อ๋อ เชี่ย
โอ้โหอยู่เนี่ยอาจารย์ครับเขามีที่ไปที่มาคือ
คืออ่านเล่าก่อน
ได้แฟนคนไทย
เดี๋ยวต้องเอาไมค์เอาไมค์ผมนะเล่ามาที่มาที่ไปอันนี้โอเค
เท่าที่คุยนะครับก็คือเขามีแฟนคนไทย
แฟนคนไทย
อยู่ประมาณ3 ปีแล้วเหมือนกับเขา โดนทำของนะอาจารย์โทรไป3 ครั้งมีครั้งแรกที่ขาข้างขวาและครั้งที่สองที่ผ่าตัดหัวเข่าแล้วตอนนี้เขาปวดหัวแบบปวดหัวมากมา2-3 เดือนแล้วอาจารย์เนี่ยครับก็อยากให้อาจารย์ดูเขาเชื่อมั่นในอาจารย์ครับ
เชื่อมั่นในผมมาดูผมได้ไงวะ
ให้อาจารย์ดูว่าเขาเหมือนเขาโดนทำของ
เดี๋ยวให้มุกมันถ่ายนี่แอมถ่ายโทรศัพท์ เล่มุกมา อ๋อนี่แฟนคนไทย อ๋อเดี๋ยวกูดูคนเดียวพออีสัตว์อีอ้วนอีแว่นอีเหี้ยโอเค งงฝรั่งงง เอาของกูเนี่ย เดี๋ยวให้มึงถ่ายก็ได้มึงถ่ายแทนก็ได้โอเคถ่าย
You tell him the ex-husband make something bad to her and for me to break.
โอเคเราก็แยกกันอยู่แล้วอาจารย์
แยกกันอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจัดการให้แล้วไปดูคลิปผมยังไงวะเนี่ย
Teacher will check you
And also I want problem for her finish too, so we can come.
เราอยากให้กลับมาด้วย come back to you
Yeah.
แค่นอนเลยเหรอ
Can I?
ไม่ให้เมียกลับ
เขาอยากให้เมียกลับมา
ไม่เอาไอ้เหี้ย
แค่นอน come back
Why?
หาเมียใหม่บอกหาเมียใหม่หาเมียใหม่
Can I?
New เมีย new wife โอเค you okay
No, I want this.
เอา this เขาขอคนนี้อาจารย์เขาคนนี้กลับ
ไม่เอาไอ้ที่กูไม่กลับไม่ได้ทำบอกไม่ได้ทำ
Don't work teacher don't work she come back to you เขารักคนนี้เขาอยากให้อาจารย์ทำกลับมาแต่ว่าไม่ได้
ไม่ทำ
Okay. So I want whatever ex-husband make bed for her and for me to finish.
ไม่ได้ no คือ
Ex-husband make black magic for me and her to break.
โอเค เหมือนก็เขาโดนทำของจากเลือดนะอาจารย์ บัตรก็คือเลือดนะฮะ เหมือนว่าเขาโดนทำของจากเลือดอะแต่ไม่รู้ว่าเลือดอะไรจะให้อาจารย์เช็คให้ที
เช็คโอเคได้แต่ถ้าเกิดเช็คโอเคได้อยู่
อาจารย์เช็คให้
เอา
Teacher you check you
เอาเฮ้ยมึงมากี่คนพอเหรอแค่นี้
ไม่อยู่นะ
โอ้อยู่นะเขาดูพนมมือ บอกหลับตาโคตรยูไอ ไม่ไอ้เขาได้ อ่ะกระเถิบนิดนึง
Don't open eye
โอเคโอเค โอเค อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทะโนจาโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะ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 สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังดึงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุฒังเวสุวรรณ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 ยกขามาเวสุวรรณวุฒัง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 เวสุวรรณไปเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะด้วยเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ นะภุสะเวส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 ะภุสะ สะภุสะไปเวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 อีกครั้ง เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปเอาให้หมดนะไปหอก ไปเวสะภุสะ get out ใช่ไหมออกไปเนี่ยไอ้สัตว์
Get out.
get out อีห่า get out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  เวสะภุสะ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  get out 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 นะไอ้โกด get out get out ไอ้เหี้ยโกด get out ไอ้สัตว์โกด get out get out ไอ้สัตว์โกด get out get out get out ไอ้สัตว์โกด get out get out get out ไอ้โกด get out get out get out ไอ้โกด get out get out ไอ้โกด get out get out ไอ้โกด get out get out get out มึง get out ไอ้โกดมึงอีหอกหัก get out get out ออกไปให้หมดนะเวสะภุสะเวสะภุสะ get out ไป get out ไป get out get out ไอ้โกด get out เวสะภุสะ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  get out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  อีกข้างหนึ่งมา get out เวสะภุสะเวสะภุสะ get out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  เวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเอามาอีกข้างหนึ่ง get out ต่างชาติก็มาหากูไอ้เหี้ยเหนื่อย get out get out ข้างเนี้ย get out ไป get out ดูดิ get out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  นี่คนอังกฤษเหรอ get out
ไม่ใช่
get out
ประเทศอะไรไม่ ค่อยพูดชื่อเลยอาจารย์
get out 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 ไอ้โกดไอ้ชิบหายไอ้โกดไอ้สัตว์ ไอ้ get out ไปนี่เจาะหัวจับไว้เดี๋ยวกูเจาะหัวออกเลยอย่างเงี้ยไป อย่างนี้มาดี เอ้ยออกไป get out get out กด get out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  ไป get out ออกมา ไปนะอีกกด get out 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 นี่นะไอ้เหี้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามีเมียคนไทยเล่นของไอ้สัตว์แล้วจะโดนแบบนี้ Get out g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 et out Get out โอเค ไปหมด เอา open your eye โอเค ไปอยู่
Get up.
Drink water มา
Drink water.
มานี่ อีห่า กูว่าผีฝรั่งมาเข้าสิงกูแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
Drink full.
Fully?
Yes.
All the bottle?
แดกให้หมด Drink water ให้หมด หรือว่าภาษาไทยคือแดกให้หมด
Drink fully.
อ่ะพระบุตรพระบิดา พระตี อันนี้ประเทศไหนนะถามดิ Where you come from?
I'm from Chicago.
Chicago โอเค
USA.
อยู่อเมริกา โอเค
You has passport. Passport you. Passport.
I'm not with me.
โดนคนไทยหลอกหมดตัวยัง
<laughs>
ล่ามไปไม่ถูกเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวยูจะหาย
Finish?
Fully.
อ่ะแดกให้หมด แล้วเอาพาไปเข้าแบบน้ำมนต์นะ แม่เป็นไงกูดังไอสัตว์ ดังไกลถึงชิคาโก
ห่างกับแคลิฟอร์เนียหน่อย
โอเคนี่ อ้าวไปเชิญอ่ะโอเค พี่พาไปอาบน้ำมนต์หน่อย
โอเค finish. Good luck.
โอเค เฮ้ยลูกเขาไปไหนลูกเขาคือมันยังวะ
No.
อ๋อลูกอ่ะลูกโอ้สุดที่ละ love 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 ไป